สวัสดีนะครับ อยู่กับพี่สันนะครับผมคนโคกรถไถทองคำ เจอกันอีกแล้วนะครับสำหรับพ่อตา มีแต่คนบอกว่า พี่สันใช้แต่พ่อตาอย่างเดียวเลย <laughs> โอ้โหปาดคันนานะครับ โอ้เวทถูคันนานะครับ งานเข้าซะแล้ว แกนเวทถูคันนานะครับ เอ้ย ถูได้ไงวะเนี่ย เดี๋ยวต้องหาวิธีใหม่นะครับ ถ้าอย่างนี้พังแน่นอนนะครับ ต้องตั้งใหม่อีกแล้ว อย่างนี้หลวมแน่นอน ฮะ ปวดขี้ <laughs> พ่อตาปวดขี้วะเดี๋ยวผมไปไถนะครับ พ่อตาปวดขี้ซะแล้ว ถ้าพ่อตาไม่ปวดขี้ผมก็ไม่ได้ขับนะครับรถ <laughs> พ่อตาชอบมาก แกเป็นคนขยันทำงานนะครับพ่อตาแก ไม่มีทางนะครับว่าจะอยู่เฉยๆจะมานอนเปนะครับ ผมก็พยายามให้แกพักนะ แกก็ไม่ยอมหยุดนะครับ ก็แล้วทำไมไม่ปาดฝั่งนู้นมาเนี่ยพี่สัน <laughs> เอ้ย ดันตรงนี้ลงไป ขับมือเดียวนะครับไม่ค่อยถนัด เกียร์อะไรวะเนี่ยมันช้าจัง ตรงนี้ต่ำนะครับ ต่ำมาก เดี๋ยวต้องดันลงไปก่อน พ่อตามาแล้ว มาเลย พี่สันได้ครับแป๊บเดียว <laughs> ถ้าพ่อตาไม่ปวดขี้ไม่ได้ขับนะครับ เดี๋ยวจะหยอด ข้าวโพด อันนี้ก็ต้องไถอีกครั้งหนึ่งนะครับไถแปร แต่ว่าเวทนี่พี่สันต้องไปตั้งใหม่นะครับ ถ้าไปก็ต้องเหยียบบนคันนานะครับ ผม มีแต่คนบอกว่าผมตั้งผิด ใช่ครับปกติก็ให้ตั้งตรงๆเนาะ แต่ว่ามันเป๋นะครับ มันเป๋ ก็เลยต้องมาตั้งอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวจะลองตั้งใหม่ตั้งให้มันตรงๆเนาะ ถ้าเป็นดินเหนียว ต้องตั้งตรงๆนะครับ เหมือนกับที่พี่โอมสอนไว้นะครับ แต่ว่าเจอดินแข็งนะครับ ต้องตั้งให้มันเฉียงๆลมๆสักหน่อยเพราะว่าตั้งตรงปุ๊บแล้วคราวนี้ เวทมันกดลงเยอะจัด แล้วคราวนี้มันพาผานไม่เข้าไปด้วยนะครับแล้วคราวนี้ถ้าเกิดว่าเอาเวทขึ้นปุ๊บ มันก็เป๋นะครับ นี่นะครับ อย่างนี้เวททำงานหนักนะครับ ก็ไม่ค่อยถูนะไม่ค่อยถูเท่าไหร่นะครับ โอ้โห ดินนิ่มๆแบบนี้ไม่ต้องห่วงนะครับไถ เข้าดีมาก แต่ว่าถ้าเป็นดินเหนียวนะเป็นก้อนแน่นอนนะครับ นี่เป็นก้อนใหญ่ ต้องไถ แล้วก็ไถอีกนะครับ2 ครั้งถ้าเกิดว่าเป็นดินทรายหรือดินร่วนก็ครั้งเดียวก็จบนะครับ ถ้าเป็นดินเหนียวเนี่ยอาจจะต้องไถตากหน้าดินสักวันหนึ่งเอาไว้คืนหนึ่งแล้วก็พรุ่งนี้ก็มาไถอีกนะครับ ถ้าไม่อย่างนั้น รอให้มันแห้งเลยเดี๋ยว โรตารี่จะกลับบ้านเกิดนะครับ โอ้โห เวทโดนคันนาเต็มๆ ต้องตัดออกหรือเปล่า อย่างนี้ต้องตัดออกหรือเปล่า ถ้าไม่อย่างนั้นก็ขยับออกมาอีก ขยับไปทางขวาอีกเนาะให้มันออกมาอีก ถ้าไม่อย่างนั้นเดี๋ยวไอ ชุดแกนเวทผานมันจะสึกไวนะเพราะว่ามันทำงานหนักนะครับ เนี่ยถูคันนาแล้ว แต่ว่ายังดีนะดินมันไม่แข็งนะครับ ดินมันอ่อนๆนะรอยถูก็ นิดนึงนะครับ ขอมคันนาไปเลย ติดแล้ว รถก็ได้50 ชั่วโมงแล้วนะครับไวมาก รถไม่ได้รับจ้างเลยนะไถแค่ตรงนี้ไปไปมาๆแล้วก็ผมก็ ลองเอามาตัดหญ้าอะไรนิดๆหน่อยๆนะ50 ชั่วโมงแล้ว โอ้บ้าไปแล้ว ไวมาก แล้วคนที่ว่าทำงานรับจ้างกันเนี่ย หรือว่ามีไร่มีนาเยอะๆเนี่ยโอ้โห ผมว่าแป๊บเดียวนะครับมี1,000 ชั่วโมงนะครับ อันนี้ยังสักปีหนึ่ง ทำงานผมทำปีละ3 ครั้ง คือว่าไม่ได้รับจ้างน้ำนาแค่10 กว่าไร่นะครับ ผมตีให้ไปเลยว่าปีละประมาณ ครั้งละประมาณ70 ชั่วโมงเนาะ ตีไปเลยนะทำนาแค่ของตัวเองนะครับ แล้วปีหนึ่งก็ประมาณ200 ชั่วโมงนะครับผมกะว่าแค่นี้นะ ปี200 ชั่วโมง แล้วบางคน เอ้ยงูอะไรวะเนี่ย ไส้แตกเลย บางคน ปีหนึ่ง ปีหนึ่งไม่ถึง200ชั่วโมงก็มีนะครับ200 300มันก็ แปลกใจเหมือนกันนะครับเพราะว่าแสดงว่าจอดสนิทจริงๆเลยนะครับ ถึงได้ชั่วโมงน้อยขนาดนั้นนะครับ ยิ่งแต่บางทีไปเจอตามร้านขายรถมือสองบางที300 400ชั่วโมงเนี่ยแล้วก็รถก็ประมาณ5ปี4ปี5ปี บางทีมันก็แปลกดีเหมือนกันนะครับ <laughs> โอ้ยพ่อตาดันเกียร์หนึ่งนะครับ ต้องให้ดันสักประมาณ โล4แล้วก็เหยียบหนักๆโอเค เดี๋ยวดันไปตรงนี้นะครับ โอเคครับเดี๋ยววิดีโอชุดนี้จบไปเพียงเท่านี้นะครับผม ก็ฝากผลงานในของ ผ่านตาเพชร จานของมาบินนะครับ ตามนั้นครับยังไงก็ฝากกดติดตามไปด้วยนะครับสวัสดีครับ